ข้าวเย็นเหนียวจังน้อยพี่น้องกินข้าวเย็นมื้อนี้
ทรายสิบ่ลกแล้วจ้ะทรายสิเด็ดเอา
ขัวย่างได้แล้วครับ ตอนนี้ครับต้องขัวให้มันประมาณนี้นะครับ มันยังบ่มีกลิ่นคาวครับผม
ผักชีผักหอมผักชีลาว
หอมครับหอม
น้ำอุจุ
หอมผักชีลาวครับ
แน่ละบ่ยายไป ฉีดว่านฉีดยามาแล้ว อาการดีขึ้นอยู่บ่โคเครื่องในสุดยอดแล้วพี่น้อง
แข็งได้
เอาเทิงผักเทิงไตเฮาเดียวนี่ละ
เลยครับ
สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน พบกับช่องพ่อน้อยซอยเดิม
<laughs> สวัสดีปีใหม่นะครับไส้
จะปีใหม่บ่
ครับผม
เอาสวัสดีปีใหม่เด้อค่ะทุกคนขอให้ ปีหน้าทุกคนมีชีวิตที่ดีกว่าปีนี้หรือว่าผู้ใดดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งๆขึ้นไปขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนค่ะสิได้มีแรงเฮ็ดงานสู้ชีวิตต่อไป อิหยังอีก
ปะเฮ็ดหยังกินแลงล่ะครับไส้
มื้อนี้เดี๋ยวทรายสิพา กิน เอ๊ยทรายสิเฮ็ดอ่อมเครื่องในไก่ใส่ผักชีลาวสู่กินจ้าแต่ว่าเดี๋ยวพาไปเก็บผักก่อนเนาะ
ครับผม บรรยากาศตอนนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าหยังเกาะครับไส้ ไอ้
ผีตากผ้าอ้อม
ฮะ ผีตากผ้าอ้อม คือเว้าเป็นตาย้านแท้
เขาเอิ้นพลบค่ำค่ะ
พบค่ำ
บรรยากาศกำลังแบบ ผู้ใดบ่อยู่นำผู้บ่าวนำผู้สาวก็คิดฮอดหลายอะค่ะ
เดือดคักขนาด
แต่ว่าตอนทรายอยู่ขอนแก่นเวลาส่ำนี้ทรายแบบ บ่อยากอยู่ห้องคนเดียวเลยค่ะเพราะว่าคิดฮอดบ้าน
จนฮอดบ้าน
แม่นมันเป็นช่วงเวลาที่คิดฮอดบ้านแบบอย่างคัก
นี่ครับ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับผม งามอยู่เดะเนาะไส้เนาะ
เอ้าคือว่าบ่ให้เว้า
<laughs> บ่มันงามแหมก็เลยแบบ
ทรายสิบ่ลกแล้วจ้ะทรายสิเด็ดเอา
มันสิปลงมาใหม่บ่ครับไส้ผักชีหมู่นี้
ก็บ่ค่อยปลงค่ะแต่ว่า แบบว่ายามไปล้างแล้วรากมันติดมามันล้างยากแหม
อืม
ก็เดี๋ยวถ้ามันหมดแล้วเราก็กู้ออกแล้วก็หว่านใหม่
ครับผม
จ้ะ
ผักชีลาว ก็
บัดนี้ก็สิซอยใบผักหอมจ้ะ
สอยบ่ครับ บ้านทรายเอิ้นสอยบ่ครับ
แม่นค่ะ <laughs> บ้านตั้มเอิ้นว่าหยังซั้น
เอิ้นว่า
เก็บ
เก็บผักหอมครับ
บ่แม่ตู้ยังเว้าเลยว่าซอยใบผักหอม
อ๋อ ต้องเอิ้นว่าเก็บเนาะ
ก็ช่าง
ก็ช่าง <laughs> แต่ว่างามอีหลีครับผักหอมนี่ พู้นน่ะผักชีลาวก็เต็มถาดโมกโกกแล้วครับ อันนี้ผักชีจีนครับ ป๊าดโถ อันนี้กินได้หลายมื้อหลายคาบหลายสัปดาห์แล้วเด้อเนาะทรายเนาะนี่ แม่ปางใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณเดือนหนึ่งครับ ได้กินนี่ประมาณ 2-3 เดือนแล้วครับนี่ ใส่ลาบใส่ก้อยใส่หยังนี่ โอ้ย คักขนาดครับ
ใส่ข้าวละซอง
ใส่ข้าวละซองก็แซ่บ ว่าไป
แม่น
ล้างตับบ่ครับทราย
แม่นจ้ะ
มันคือแหล่แต่ทราย
หึ
มันคือแหล่แต่ครับ
เอ้าสีตับตัวนี้
แม่นบ่ครับ
ใส่อันอู้เดี๋ยวเด้อเขาจะเอาบีออกบ่เบิดมันสิขม อัน ตับน่ะพวกเครื่องในพวกอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเอามาแช่กับน้ำส้มสายชูกับเกลือ
อืมมันเนี่ยซอยดับ
แล้ว สีเลือดสีอิหยังมันสิออกมาเลยสิบ่คาวปานใดจั่งซี้ค่ะ
อืม น้ำส้ม
ช่วยดับคาวได้
น้ำส้มสายชู กับเกลือบ่ครับ
แม่นจ้ะ
แล้วก็ล้างน้ำออกอีกรอบหนึ่งบ่ครับ
แม่น
สียามเราล้างน้ำส้มสายชูมันออกซีดๆจั่งซี้บ่ครับ
แม่นจ้ะเพราะว่ามันเอาสีเลือดสีอิหยังออกนั่นนะ
อืม
ก็ไม่รู้นะแล้วแต่คนมักมั้ง บางคนก็อาจจะอยากให้มันแบบ
แบบนี้มันจะบ่คาว
ฉ่ำๆเลือด แม่นค่ะ ดมได้เลย
บ่มีกลิ่นคาวเลย
แม่น อาจจะเป็นภาพที่รุนแรงนิดหนึ่ง
อือฮึ
ใครบอกรอ
ซอยตับพอดีคำ มันมีบ่คือแบบว่า อ่อมอันนี้เอาแบบ เครื่องในไก่บ้านของแท้ไหมครับทราย
ค่ะได้ก็ดีค่ะ
<laughs> คือสิคักขนาดเนาะ หอมปานหยัง
เสลอเพาะ เสื้อสีแดงใช่ไหมเนี่ย
สีแดงแรงฤทธิ์
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิม แรงนี่ก็ละพาพี่น้องมากินนั่นโคเครื่องในนี่แหละ
บอกอวยพ
โคบ่ฮึออมลูก
รปีใหม่ให้พี่น้องนะ
โอ้ปีใหม่นี้ก็เฮยอยู่ดีมีแฮงสุขูสุคนละครับมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับพี่น้อง FC แฟนครับทุกห้องทุกบ้านละครับผม เฮยอยู่ดีมีแฮงเฮยร่ำเฮยรวยครับมีเงินมีทองสุขูสุคนครับ มีความสุขความเจริญครับผม
ให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด
สาธุครับ <chuckles>
ทุกอย่างไปเธอมีแต่สิ่งดีๆครับ โอ้เสื้อแต่ผักชีกับผักหอมหอนี่บ่รู้มัน
แม่นค่ะ
อันผักชีหอมได้แล้วบ่
ได้แล้ว
ท่านมีได้พอเราไปเอาคือซะเนาะ
อืมใส่เรียบร้อยแล้วครับ
ทะเบียนใหม่บ่
แม่น พ่ออยากได้อยู่บ่
มันหนักจังไงเด้
ฮะ
แพงเด้
เอา
นี่ปอคืออีพ่อเลย
เป็นหยังครับ
เหลือเหยื่อบางๆไว้
อ๋อมันก็เป็นธรรมชาติเลยนะครับ <chuckles>
เดี๋ยวอ้อมดได้ลูกเอ้ยมันมีหอมด้วย
อันซ้ายก็อีแม่นี่ร้อนแกกแซกมื้อนี้ไปปลูกได้เด้อนี่ หัวหอมอัน FC ที่เพิ่นเอามาฝาก
ยังซุปหน่อยบ่ครับ
จ้ะ
กระเทียมเหลือส่ำนี้ล่ะครับทราย
ก็ใส่ส่ำนี้
ครับ
บ่ต้องใส่หลาย
โอ้สบายเรื่องสายเขานี่ไม่ต้องห่วงใหญ่
เอามาเหสีประชวนแล้ววะ
นะ
ครับ
ไอ้ฟางส่งภาพมีสบาย
พอลาซ้ายก็เลยได้ใส่เขา
ห่วยมีป่านนั้นละมาลูกเอ้ย ยังมีติดไม้กระดามครับพี่น้อง จุ่มน้ำดีๆ บ่มีติดสบาย คันหูสีติดๆเนี่ยก็จุ่มอีกครั้งหนึงครับ โอ้ปึ๊บ
แม่อันนี้ไปให้พี่นิดไปปิ้งให้บักเก็ต
อันนี้เฮาอุ่นข้าวเย็นบ่ครับพ่อ
แม่นลูกอุ่นข้าวเย็นเหนียวจังน้อยพี่น้องกินข้าวเย็นมื้อนี้
ฮะ
ยังกินข้าวเก่าอยู่เด้ครับพี่น้องข้าวเก่าเหลือลายถุงก็เลยนึ่งกินซะก่อน
อืม
ข้าวไหม้ก็สีมาไว้อยู่นึ่งเป็นบางครั้งครับพี่น้อง
ครับ
นึ่งปะปนเดียวไป
นี่ครับ
ขายก็มีอย่าขายแต่มันถือครับกิโลละ8 บาทนึง กูสันดอกมีคุ้มค่าเฮาเอ็ดเมยเนาะไว้กินนี่ละวะ กิโลละ20-30ไข่แน่สันดอกเอ็ดเนี้ยบาทนี้
เนี่ยนั่งเบิ่งก็นั่งเบิ่งไป ผู้ใดสิใส่ได้กันบ่เปิดฝาติบข้าว
นี่แล้วละเด้ วันนั้นอย่างละจกแบงทอดอันนี้ก็ข้าวเย็นครับยังเต็มพอร้อยอยู่นี่ เรียบร้อยบาท
จืดจานได้ใส่
สองสูตรค่ะ
พริกดิบกับพริกสุกครับผม รู้ไหมพริก
มีพริกกับพริกแห้ง
ดิบกับพริกแห้ง
อิหยังวะเอาสากให้แหน่
สากบ่ครับเอาใส่
โอ้ยเนาะ
<laughs> ทำพิธีมอบสาก ตะไคร้กระเทียมลงไปตำเลยครับ นี่ กินข้าวแล้ว สิเบิ่งบอลครับผม
ตอนนี้หยังก็อิหยัง
บอลไทยมาใส่บ่เบิ่งบ่
บ่เบิ่งซีรีส์อย่างเดียวเลย
<laughs>
ให้ได้ หัวหอมค่ะ กระเทียมนิดหน่อย ตำพอบุบๆ น้ำมันลงก่อน
เขาพูดว่าอะไรเลย
เอา <laughs> ไปปิดเฮือนไหม
อันนี้เนี่ย
พ่อเลี้ยงมาตะถังนี่ละฟังเสียงไม่ได้ไกลเด้อ
เบิ่งในเครื่อง เลิศ
นี่นะครับเผ็ดพวกของที่มันมีความข้าวความหยังนี่ เครื่องมันต้องถึงครับผม
น้ำกระเทียมดองบ่ได้ใส่เด้อค่ะ ตั้งโชว์ไว้ซื่อๆ
ผงนัวครับ ผงนัวเกลือ สวย
อย่ามาซองน้ำเนาะ
ซองไหยันบ่เห็นหงเนาะ
ค่อยก็เสริมทานให้ลูกค่อยไฟมีเฮือ
อืม
มีหลายนาทีเลย
ดีแล้วพอทำดีละ
ก็มันเลยมีไฟคน
<laughs> โอ้แม่เลาก็เป็นผู้สั่งการเป็นแบบหัวหน้ามื้อนี้
ทุกแซ่บ แซ่บ
แม่บ่อยากปวดหัวนะแม่บ่ต้องปวดหัวนำหมู่ซ้ายเลย
เหลือหยัง เหลือหยังบ่ใส่
บ่จ้ะปล่อยซ้ายกับพ่อเฮ็ดไปเลย
<laughs> แม่เวียนหัวครับผม
คันแม่เหลียวเบิ่งซ้ายกับพ่อนะแม่สิปวดยิ่งขึ้น
ปวดหัวอีหลีหมู่เจ้าน่ะจ้ะ
แม่เวียนหัว มื้อนี้
1-2 ชั่วโมง
เดี๋ยวเด้อจ้ะเพราะว่ามันร้อนจักหน่อยก่อนจั่งสิคน เพราะพ่อเพิ่งเติมถ่าน
ได้ตัวใหญ่มาทำตึง
ตอนนี้คั่วค่ะ
ตะกี้เป็นผู้เรียนนักกินบ่ลงโถตามมันพร้อม
นี่คือเราจะคั่วให้มันแบบว่า
ใช้อารมณ์ไปยัง
จนแห้งเลยเด้อจ้ะ
จนแห้ง
น้อยอยู่ดิ
มันจั่งสิบ่คาว
หอมเลยครับ
ลูกเด็กพักอีจูหรอวะลูก
คั่วอย่างได้แล้วครับตอนนี้ครับ
เกม แต่มันก็สิบ่ค่อยเกรียมคักเด้อจ้ะเพราะว่ามันคือตับ
นี่ ต้องคั่วให้มันประมาณนี้แหละครับมันจั่งบ่มีกลิ่นคาวครับผม แล้วเราก็เติมน้ำลงไปเลยครับ
พอบ่
โอเค ปิดฝาหม้อบ่ครับ
ปิดก็ได้ค่ะบ่ปิดก็ได้
บ่เนาะ บ่ต้องปิดครับ นี่ครับ เดี๋ยวน้ำเดือดเราก็มาใส่ผักมาชิมรสชาติกันอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
หมอจะเอา
นี่ครับ
ผู้ใดฝากมาสิไปซื้อ
ระหว่างนี้กะทิน้อยก็เร่งไฟเร่งไฟ
เร่งแก๊สค่ะ
มากเล็กก็ได้มากกันสเตนเลสก็ได้อันเล็กมันก็บ่แพงแต่ว่ามันบ่ค่อย
เร่งแก๊สเร่งแก๊ส ตอนนี้ก็รอแค่ใส่ผักอย่างเดียวครับ
งามนะ ก็แล้วแต่เฮามัก
ใส่ผักได้จ้ะบัด
เอาเล็กซะค่ะ
มันมีแต่ฟอง หนึ่งสอง
ตอนนี้กำลังเว้ากันเรื่องกรงเหล็กครับผม
เหล็กดัด
เหล็กดัดครับ
<laughs> กรงเหล็ก กรงเหล็กคือจั่งขังหมา
ไอ้หนองแอมว่า
กรงเหล็กติดหน้าต่างติดบ้านใหม่ครับ
แล้วให้แป๊บไปเฮ็ดโกงเล็กเฮ้อไอ้แอมมันคือโกงเล็กหยัง ขังเจ้าของพุ่นนะ
มันมีใบมะกรูดมีผักอีตู่นำเด้อจ้ะมัน
มันว่ามันมีได้เหล็กมันใส่สองกองนั่นนะ
ผักชีผักหอมผักชีลาว
หอมครับหอม
มันก็คืออย่าง
น้ำอุจุ
หอมผักชีลาวครับ อันนี้
นี่ตาแตกบ่ได้อยู่เด้เรานอนลงนะ
เขาเอิ้นว่าขั่วแม่นบ่ครับเพราะว่าคันอ่อมมันต้องมีแบบข้าวคั่วโรยบ่
มันก็บ่ มันก็บ่เสมอไปอะไอ้เจ้า
ครับเอิ้นแบบใดก็ได้บัดนี้ สิเป็นขั่วหรือเป็นอ่อมก็ใกล้ๆกันเนาะ
แม่นค่ะ
สูตรแบบนี้
คือจั่งบัวขาวกับกุฉินารายณ์นี่ล่ะจ้ะ
ที่แถวนู้นจะ <laughs> บัวขาวปอประมุข
บางคนเขาก็เอิ้นบ่เอิ้นอำเภอกุฉินารายณ์เดะก็เอิ้นว่าอยู่บัวขาว
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
คือสมเด็จกับสี่แยกบ่จ้ะ
เออสมเด็จกับสี่แยก
อ๋อเพิ่นเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าสี่แยกบ่ไซ
มันหมู่บ้านที่อยู่ไฟแดงมันชื่อหมู่บ้านสี่แยกแหม
อ๋อ
ซื้อเดิมเลยเด้ลูก
เออแต่กี้ก็เอิ้นไปไสไปสี่แยก
สี่แยกสมเด็จไป
อ๋
อืม
สี่แยก
อ
พ่อ
เป็นชื่อ
จำเห็น
มาชิม
ดั้งเดิม
อยู่ครับ
นะพ่อ
ของชื่อหมู่บ้านน่ะ
ว่าเป็นป้ายเขียนไว้ว่าสี่แยก
นี่หน่อยบ่มันจังหมด
ฮะ
พ่อมาชิม
ได้ตัวลูก
<laughs>
เดี๋ยว
นี่ครับ
นี่บ่ได้จกหมดบ่ใช่
พ่อเป็นผู้หนึ่ง
ใส่ไฟกลางๆเลยตัวนี้ไหม
กิน
ก็จะเป็นเสลอค่ะ
คิดว่าสิจางอยู่เดะครับ
มา ซาพอถือกินมีน่าจะจางนะลูก
น่าจะเข้ม
<laughs> ใส่เอาน้ำปลามาไว้ทานแล้วครับ เพิ่มปลาแดกอีกเนาะ
จากหน่อยนึงลูก
<laughs>
แม่นความตั้มอีก จากหน่อยเนาะ
กระเทียม
นิดเดียว
อันนี้เข้ากากันแบบแท้ๆเด้พี่น้องบ่มีหลังไมค์เลยครับนี่
นี่ฮะ
เรียบร้อยครับผม
จากหน่อยเนาะนี่
เบิ่งครับผม
น่าจะจาง
สีสันเป็นตาแซ่บบ่ครับ
เค็ม
ซิมเบิ่งจางนิดเดียว
แซ่บบ่
แซ่บลูกเอ้ย
กินจางๆแซ่บ
มันมีความหอมไหม
หอมผักชี
กินดีได้ข้าวกีข้าวกี่บ่เพิ่นว่า
มันมักกินหนังควาย
นี่แม่
หนังหมู
กินอ่อมเครื่องในเพิ่มธาตุเหล็กแม่สิได้บ่วิงเวียนเห็นบ่เป็นเมนูที่เข้ากันกับแม่เดะนี่
จักแหละ
ไข้แน่แล้วบ่ยายไป ฉีดวานฉีดยามาแล้ว
<laughs>
อาการดีขึ้นอยู่บ่
สวัสดีค่ะ ไข้แน่อยู่
บ่คือเนาะ
เจ็บปางเราวินพี่น้องเอ้ยไวทองเราอะ
วัยทอง
ทองดุทองดัน
ต้องดูตรงนั้น
แม่คันแม่วัยทองปานนี้รวย
อ้าวแม่มันยังบ่ได้เข้าอัน
โอ้ยหอมเลย
อ๋ออาการเป็นดู๋ซื่อๆเนาะแม่เนาะ
แม่น
มันก็เป็นนี่ล่ะตามนี่ล่ะมันก็สิเป็นไปเรื่อยๆอะวัยทอง
50ตัวเลยแล้วก็
52
52 ขวบ
โอ้โห
52ขวบ
มีท่านกระดอดอสนะ
แม่ตู้เลาก็เข้าไว้ท่องเลาก็มาปรึกษากับแม่ปางอยู่ครับช่วงนี้
มาครับพี่น้องบ้านนี่มากิน
นอนหนึ่งเราก็ว่านอนตื่น
โคเครื่องในไก่นี่จะแซ่บแต่หอมห่วยห่วย
มันอยากบ่นแต่เมื่อคืนนี่แล้วมื้อนี้ย้านนอนข้างล่างอยู่มื้อนี้
นี่วน แนวมันดีเลยนะไปวินวนแนว
เอาถ้วยมา
นอนแลงๆอยู่เด้อ
อันนี้หมกกบครับ
หมกกบเสื้อปีโกยเด้อพี่น้องอันนี้
โอ้ใส่ปีกล้วยนำพร้อมบ่ครับ
แม่นลูก
บู๊ย
เพิ่นไปเยี่ย
คือเขียนแท้แม่
หึ
มย่าทางคุ้มหมู่10แล้ว
เขียน
คันเราใส่อันนี้
ย่าเพชรเธอปีโกยมาแล้วเอามาปกเสื้อกบ
มีแต่ปีใหญ่ๆ
อ่ะรับประทานคุณพ่อ
จิ้มกันนะจ้าย
มีสองเมนูครับอันนี้ก็
ก็ละซิมเหอะบาน
หอมแม่อ้อยเลาหอมบ่เฒ่า
อ่อมไก่
เสื้อน้ำปลาแล้วมีทันได้ซิมอีกได้พี่น้อง
พ่อซิม
หอมเด้ติ
ชิมเลยค่ะกินเลยแม่
โคเครื่องในมันก็สุดยอดแล้วพี่น้อง
แขนบ่ใช่
พอถึงพักถึงไตเฮาเดียวนี่นะ
โอเค เกือบเค็ม
พอดีบ่พ่อใส่น้ำปลาเข้าไป <laughs>
สุดยอดพี่น้อง แซ่บ
ไผบอกเอารอไส้ก็จักไปใส่เบิด
มันมีบ่ใช่ใช่บ่เหรอ
มีอยู่เด้แม่อันบักใหญ่หนึ่ง
แต่ว่าเมนูนี้นี่เรือนหมู่อ้ายอินเรือนน้องจอมก็สิมักเดะเนาะ เป็นพวก
เครื่องใน
เครื่องในบ่
มื้อนี้เพิ่นไปหาหนูตัว ไปอินไปหาหนูมื้อนี้
อืม
อยู่แต่ แม่เพิ่นกับลูกเพิ่น นะสิบหกกบเพิ่นเด้อพี่น้อง
อืมหมกกบครับ
ลูกเพิ่นก็คือน้องจอมละ <laughs> แม่เพิ่นก็คือหลานเพิ่นนิดพี่น้อง
<laughs> ด่านเพอ
แซ่บบ่แม่
หมกกบเสือปีโกยครับ
ผ่านบ่เฒ่า
ฝีมือแม่ปางบ่ครับพ่อ
สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ
ก็เฮ็ดอันนี้ล่ะเลยได้วินนะ ต้องอวยพรปีใหม่ก่อน ก่อนสิกินข้าว
สวัสดีครับพี่น้อง
แม่อวยพรปีใหม่ก่อน
มาได้กินข้าวครับ
วางได้ล่ะพ่อ
เดี๋ยวให้แม่อวยพรก่อน
อย่าให้เป็นวินคือแม่เด้อ
มันก็คืออยู่มุมพี่น้องเห็นบ่ล่ะงับมาจังไรกันเด้อ
เอ้า
เห็นบ่ครับ
ก็บ่เห็นแม่
นี่กันเออเอาได้การละ
หือ
แต่ว่า
แม่อวยพรปีใหม่นะ
ต้อง
ปีใหม่กะมันฮอดปีใหม่แล้วบ่
เอามันก็สิไปออกปีใหม่
แฟนคลับทุกๆคนก็อยู่ดีมีแรงเด้อปีใหม่ปีหน้าก็ให้เจริญรุ่งเรือง ว่าแม่เฒ่าต่อมา
อีพ่ออวยหมดแล้วเหลือไอ้ตั้ม
เนาะ
มานเงินมานทองแล้วเนาะ
อืมปีหยังก็ใช่ปีหน้า
ร่างกายพลานามัย
ปีมะเส็งบ่
แข็งแรงครับพี่น้อง
ท้อ
ปีใหม่ก็
ให้เป็นวินเป็นเวียนคือแม่ปาง
ขอให้แฟนคลับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับผมเงินไหลมาเทมาเด้อครับเด้อร่ำๆรวยๆครับผมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือสุขภาพแข็งแรงครับผม
สาธุ ปลอดภัยจากโควิดทุกคนเด้อค่ะ
ครับ
อิหยังก็อีพ่อว่า
โอ้ไม่กอด
โอ้ my god
บ่ไม่ก่อน
มันก็ <laughs> ใจว่าหยังก็บอกโอ้ my god พู้น
เอาว่าจือไม่ค่อยได้มันจักค้อนๆให้จักเผลอหรอโอ้ไม่กอดเท่านั้น
แบตหมดพอเครื่องไปลำโพงน่ะ
เฮ้ยฟังน้อยเดียวนี่หรอ
ใช้ร้อยอยากหมดพู้นเด้อจั่งเอาไป
บ่น้อยดอกบ่น้อยบ่น้อย ตั้งโดนอันนั้นก็มักอันนี้ก็มัก
หมกกบเสือลูโดดได้พี่น้อง ฝัก
แซ่บบ่จ้ะ
เสือเดียวกับปีโกย
คันเราเว้าเพิ่นว่าเอาหุบลูกโดดลง
เห็นแล้ว
บ่คาวเลย
ตามล่า หัวเราะ บ่แม่น
นี่ก็น่าแสบๆกันนะ
ผู้ใดเห็นหมากอ้อล้อ
เดี๋ยวเห็นพ่ออย่างเราเฮอดอก ตอนนี้เห็นแต่ตับกับไต
เทื่อหนึ่งอยู่ขอนแก่น แม่ตู่เอาไก่มาต้มกินกับไอ้ตั้ม ไอ้ตั้มเสี่ยงหมากอ้อล้อได้ผิดกันญ้อนนะพ่อ
<coughs>
คันเฮาโคได้มันหอมแบบนี้แหละลูก โคเคี้ยวมันได้มันไม่ได้กินข้าว
ผักชีมันแก่จักหน่อยได้ไหม
ฮะ
<laughs> ผักชีมันแก่จักหน่อยเด้อ ใส่หมด
แม่นแล้ว ถ้าบ่เอานั่นมันออกเนาะแทนที่สิรี
อิหยัง
รีเออกลางๆเอากลางๆมัน
อืม ไฟเบอร์
พี่น้องท่านได้กินข้าวแลงกันมาเด้อครับ มาโคเครื่องในแซ่บๆน้ำเดียวนี่น้ำกันนี่ เอาเบอร์มากูดเสื้อน้ำกันน่านะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิพากฐินน้อยไปเที่ยวครับผม
โอ้ แต่สิได้ไปบ่ได้ไปเลย ปิดประเทศมื้ออื่นก็จบเลย
บ่ได้ปิดจังหวัดเดะล่ะ
ท่านเพิ่นปิดประเทศกะเสื้อซ่องไปซอยเอาหลวงงานแต่งหมู่บ่
ครับ
ผู้เขียนออนไลน์
ให้ได้จักบาทเงินเจ้าก็ส่งตั่วเนาะ
เสื้อซ่องสีหนาๆเพิ่นจังน้อยเพิ่นมีว่าเพิ่นเลยดอก
ถ้าจำเงินก็ใส่ซองออนไลน์ครับ แบบว่า บ่ได้มีซองแล้วครับ เป็นส่งสลิปไปให้เลยล่ะครับ
บ่ลูก
ก็รู้ทันทีเลยครับว่าเราใส่ไปจักบาท
แหย่ดังให้แหน่เด้อ เขาว่าให้แหย่ดังไปพร้อม
<laughs> อยู่
ถ้าได้เข็มเดียว
โอ้แต่ยาน โอ้แซ่บครับพี่น้องกินโคเครื่องในแรงนี่ก็ได้ ถึงมกกบพร้อมเลยครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ใหญ่ปางนะครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่ะ ส
ะ
ครับ
วัสดีปีใหม่เด้อค่ะ
มาครับเพื่อท่านได้กินข้าวแลงกันมาเด้อครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะอยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนเด้อ
มากินโคเครื่องใน
สวัสดีปีใหม่ปี 2565 ครับผม แม่นบ่ครับ
แม่น แต่บ่รู้คลิปสิออกปีใหม่ <laughs> ขอให้ตรงแล้วกัน <laughs>